มึงสิบอกรึบ่บอก
มึงไปแขกรัฐไหนวะไอ้บาง ฮะ
กูบ่แม่นเสี่ยวมึงเด้อ
คืนนี้ชกให้อยู่
แดงเข้าไปอีกแดงเข้าไปแดงเข้าไปและแล้ว ถวายแหวนมังกี้กินริง
You すごい。
すごい
The best.
すごいสุดยอด อ่ะ
อีเตเมซัง อาริกาโต
อีติ๋มฝากมาให้
อีติ๋มไหนวะ
คอญี่ปุ่นสวยๆไง
โอ้ย นั่นอีเตมิมันหมายความว่ายังไงเนี่ยลากอ่นเขาพยายามจะบอกอะไร
ลากไปไหนละลาก่อน
ไม่เคยรักใครเท่า
ถ้ามึงอยากให้ลูกทัวร์ไม่หนีอ่ะ มึงก็เต้นอาโกโก้แทนชกมวยแล้วกัน
อาโกโก้
มีปัญหาละ ที่มึงชกมวยอยู่ทุกวันเนี่ยกูว่าน่าอายกว่าเต้นอาโกโก้ตั้งเยอะ
เจ็บนะเนี่ย